วัตถุมงคลวัดชินวราราม สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ พระพรหมนะครับ ก็ เนื่องใน วันครบรอบวันเกิดของหลวงพ่อนะครับ ห้าสิบ พรรษา เมื่อ สามสิบ มกราคม จะมีวัตถุมงคลชุดใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น พระราหูนะครับ แล้วก็กุมารทอง เศียรพระพรหม ตะกรุดนะครับ อันนี้ก็เศียรพระพรหม แล้วก็ ที่ระลึกสร้างบารมีเหรียญวันเกิด ก็จะมีเหรียญต่างๆนะครับ ให้เลือกบูชานะครับ ราคาก็ตั้งแต่หลักร้อยนะครับ ห้าร้อยหลักพันนะครับ มีตะกรุดนะครับ มีตะกรุดหรือพระองค์เล็กนะครับ เหรียญพระพรหมนะครับ เหรียญที่เป็นเอ่อ เหมือนลายสักที่ แขนของ หลวงพ่อนะครับ ก็จะมีเหรียญล็อกเก็ตนะครับ รูปเหมือน แล้วก็เศียรพรหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าสัวรามัน ข้างล่างก็จะมีพระพรหมนะครับ พรหมบูชา เหรียญพระพรหม พระสมเด็จ แล้วก็ พระปกโพนะครับ รวมทั้งยัน หลวงพ่อทองคำนะครับ ก็ สามารถที่จะบูชาได้ที่วัดชินวรารามนะครับ หรือวัดหลวงพ่อชำนาญด้วยตัวเองนะครับ ก็ได้มากราบไหว้หลวงพ่อ แล้วก็บูชาวัตถุมงคล องค์นี้จะเป็น สีผึ้งนะครับ สีผึ้งพระพรหม
ไม่ฉันจะดูยายลูกเนี่ย อันนั้นแม่ยายมันมี ยายบอกทั้งคืนแหละ เดี๋ยวก่อนนะตามันร้อน โอเค
มีตะกรุดนะครับ
ถ้าเขาดูเดี๋ยวจะไป
ตะกรุดไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่นะครับ เศียรพรหมนะครับ แล้วก็เหรียญที่ระลึกฉลองอายุ ห้าสิบ ปีนะครับหลวงพ่อชำนาญ แล้วก็เหรียญพรหมนิมิตประจำวันเกิด ก็ราคาชุดละ หนึ่งพัน นะครับ จะมี ตะกรุดนะครับ มีทั้งตะกรุดเงินตะกรุดทองนะครับ เศียรพระพรหมนะครับข้างล่าง กุด วัตถุมงคลนะครับแล้วก็กุมาร รวมทั้งเหรียญพรหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ราหูและเมฆสิทธิ์ กันและ แก้วหนุนดวงให้เข้มแข็งนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ และหลวงพ่อชำนาญนะครับ ครับผ่านตู้